ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เพิ่งจะอาบน้ำสระผมเสร็จนะคะ ก็ ผมยังไม่แห้งเลย แล้วก็ ยังไม่ได้ทาครีม ทาสกินแคร์อะไรทั้งสิ้นนะคะ จะมาแกะของลองใช้ให้ดูก่อนนะ เพราะว่าไปเจอในเซเว่นนะคะ แล้วแบบ มันสะดุดตามากเลยอะ อ่านดูแล้วแบบ เออ ซื้อมาลองก็ได้วะ อะไรเงี้ย เออ ก็แบบเออ เห็นแล้วมันสะดุดตา อืม สำหรับคนที่แบบมีสิวเสี้ยนจุกจิกอะไรเงี้ย ก็เลยอยากซื้อมาลองดู เพราะว่า เคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะ แบบพวกแปะติดอะไรเงี้ย เขาบอกว่ามันหลุดออกมาเหมือนเหมือนในรูป มันก็ไม่เหมือนในรูปอะ มันไม่หลุด แต่ที่จริงในสิวเสี้ยนอะเรามี มีเป็นตอๆแบบนั้นแหละ แต่มันไม่ยอมหลุดออกมานะ พอเห็นเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เลยเออ ราคาไม่ได้แพงมากก็เลยซื้อมาลองดูนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย The Original นะคะ Charcoal Deep Cleansing Nose Pore Strip นะคะ มาเขาบอกว่ามันเป็น แผ่น แผ่นลอกสิวเสี้ยน ลอกสิวเสี้ยนสะใจ นี่คำนี้แหละที่เราซื้อมาเลยนะ เพราะคำนี้เลยนะ แผ่นขจัดสิวเสี้ยน ลอกสะใจสิวเสี้ยนหลุดเป็นตอนะ เป็นเรื่องง่ายๆ เขาบอกอย่างนี้นะ เออ เขาบอกว่า พวกไขมันและสิ่งสกปรกอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดสิว แผ่นขจัดสิวเสี้ยน ดูดสิ่งสกปรกและไขมัน ลอกแผ่นสิวเสี้ยนพร้อมขจัดสิ่งสกปรกและไขมัน แล้วก็รูขุมขนเล็กลง ผิวดูเนียนกระชับนะคะ ก็เขาบอกว่ามีข้อควรระวังด้วยนะ ควรใช้ทันทีหลังฉีกซอง ไม่ควรใช้กับผิวไหม้แดดนะคะ แล้วก็บวมเป็นสิวหรืออักเสบ พวกสิวอักเสบนี่น่าจะใช้ไม่ได้นะ แล้วก็พวกคนที่มีผิวแห้งกร้าน หรือผิวที่เป็นผื่นแดง ไม่ควรใช้กับผิวบอบบาง หรือบริเวณรอบดวงตา ไม่ควรใช้กับผิวที่เคยแพ้สาร ไม่เคยแพ้ ไม่ใช่สารดิ ไม่เคยแพ้พลาสเตอร์ หรือมาร์คลอกหน้านะ เออ แต่เราไม่เคยแพ้ แล้วก็ไม่มีสิวบวมแดง ไม่เป็นผื่นแดง ผิวก็ ตอนนี้อาจจะแห้งเพราะว่าเพิ่งจะล้าง ล้างหน้ามา แต่ว่าปกติเราไม่ใช่คนผิวแห้ง เราเป็นคนผิว มันผสมนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบนะ มี aqua มี charcoal powder แล้วก็อะไรอีกอะ อ่านไม่ออกอะ อ่ะให้ดูแล้วกัน ใครอ่านออก <laughs> อ่านเองแล้วกัน คืออ่านไม่ออก นะ อ่ะให้ดูอีกที ฉีกได้ไหม ฉีกซอง อ๋อ ฉีกซองก็ มีซองด้านในอีก เขาให้มาสามแผ่นนะคะ ด้านในก็จะเป็นสามแผ่นแบบนี้ นะจ๊ะ สามแผ่นแบบนี้ ก็เดี๋ยวเราจะใช้สองแผ่น จะใช้ที่จมูกหนึ่งแผ่น แล้วก็ที่คาง หนึ่งแผ่น เพราะว่าสิวเสี้ยนที่คางเราเยอะ มากๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวอ่านวิธีใช้อีกที ล้างหน้าให้สะอาดชโลมน้ำบนจมูกให้เปียก อ่ะ เดี๋ยวฉีดสเปรย์เลยแล้วกัน อืม เปียกไหม เปียกเลย ฉีกซองออกมา เจอแผ่นอันนี้ ใช้มือที่แห้งบิดแผ่นสิวเสี้ยนเบาๆ บิดเบาๆนะคะ บิดเบาๆ บิดเบาๆแบบนี้ บิดนะ เขาให้บิดนะ เขาก็ให้ติดเลยนะ เราจะติดที่จมูกเลยนะ เฮ้ย เราติดผิดอะ ติดผิดได้ ถูกป่ะ ถูกป่ะ เราติดถูกใช่ป่ะ เอาด้านสีดำลงบนจมูก รีดนะคะ รีดให้แนบสนิทกับจมูก นะคะ เฮ้ย เราติดผิดตำแหน่งปะเนี่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้านาทีนู่นแหละ อาจจะนานกว่านั้นนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปแปะตรงคางด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนที่เราจะลอก เดี๋ยวมาดูผลกันว่ามันจะออก มาเยอะแค่ไหน สิวเสี้ยนเรานะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ อ่ะ โอเค ถึงเวลา อันสมควรนะคะ ที่จะเอาแผ่น ลอกสิวนี้ออก เพราะว่ามันตึงมาก ตึงมากๆค่ะตอนนี้ ตึงมากๆแบบ ตึงคล้ายๆแบบ เวลาเราใช้ครีมพอกหน้าตึงขนาดนั้นเลยนะ ไม่เคยใช้แผ่นลอกสิวยี่ห้อไหนที่ตึงขนาดนี้มาก่อนเลย โอเค เดี๋ยวมาลอกกัน เขาบอกว่า เวลาลอกให้ ให้ลอกจากสองฝั่งเข้ามาหากันแบบนี้นะคะ ช้าๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่านะ ลอกที่จมูกก่อน อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีอะ ทิ้งไว้นานมากเลยอะ เขาบอกให้ทิ้ง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเอง โอ้ เห็นไหม ฮึบ ออกมาแล้วนะคะที่จมูก ไม่ค่อยมีอ่ะ <coughs> สิวเสี้ยนที่จมูก ไม่ค่อยมี เห็นไหมคะ กล้องมันโฟกัสไหม เห็นไหมเอ่ย เนี่ยให้ดู เห็นปะ เออเนี่ยเนี่ย มันมาแค่เนี้ย อืม อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูที่คาง นะ โอ้ยที่คางเจ็บมากเลยอ่ะ อุ๊บ อ๋อ <coughs> เจ็บนิดนึง อืม มาดูมาดูมาดูที่คาง เฮ้ยที่คางมันออกอ่ะ มันออกเป็นตอๆแบบที่เขาว่าจริงๆอ่ะ ตัวเนี้ยที่คางมันออก มันออกมาเป็นหัวสิวเสี้ยนเลยอ่ะ ตรงเนี้ยมันมีอยู่อันนึง เดี๋ยวให้ดู เห็นไหมเนาะ เห็นไหม เออเนี่ย เห็นเห็นไหม มันมีอยู่นิดนึง เนี่ยค่ะ ผลที่ได้ ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ ลอกแล้วมันสะใจดีอะ เออ โอเค มีขนติดออกมาด้วย ขนที่หน้า ก็เดี๋ยวต้องไปล้างหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้านอนแล้วนะคะ ก็เป็นรีวิว ไม่ใช่ไม่ใช่รีวิวหรอก มาแกะลองให้ดูนะคะ ว่าราคา สามสิบเก้า บาทที่ซื้อมาจากเซเว่นเนี่ย แผ่นลอกสิวเสี้ยนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ ผลลัพธ์ก็ ก็ถือว่าโอเคนะคะ คุ้มค่ากับราคา ถ้าใช้ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็น่าจะแบบสิวเสี้ยนก็น่าจะหายไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราก็ต้องทำประจำมันเนาะ เพราะมันเป็นสิวเสี้ยนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจหลายๆคน แล้วก็อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากมีคำติชมหรือว่าคำถามอะไรก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ เอ๊ะ พูดอะไรต่อ <laughs> วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ค่อยติดตามกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ